แน่ เยอะมากจริงนะฮะ โอ้นี่แล้วไม่ต้องกลัวเลยนะไม่ต้องกลัวเลยว่าฝนจะตกนะฮะฟ้าจะร้องนะครับน้ำค้างจะลงนะครับคนไหนก็หม่อมบางก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นหวัดนะฮะเพราะว่านี่มีหลังคาโดมขนาดใหญ่ โอ้เหลือเชื่อนะฮะสถานที่แห่งนี้อยู่ใจกลางเมืองมหาสารคามแต่ว่า ยิ่งใหญ่นะฮะมโหฬารนะฮะมโหระทึกมากโอ้โหสุดยอดนะฮะโรงเรียนนี้ ไม่ธรรมดานะฮะนี่ มา เป็นบุญมากเลยนะฮะนี่นี่ถูกันขวาดกันนะฮะโอ้โห แหมผมนี่ ดีใจแทนนะฮะที่หลวงตาจะมาพักอยู่ที่นี่นะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยกันกวาดถูนะครับจัดเตรียมสถานที่ โอ้โหนี่ต้องบอกว่าวันนี้นี่เดี๋ยวต้อง ผมว่าคนเต็มแน่ๆนะฮะนี่ทั้งข้างบนข้างล่างแล้วก็ด้านข้างนี่นะฮะ ให้ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live นะครับของเพจทั่วไทยนิวนะฮะแล้วก็ที่กำลัง รับชมอยู่ทางการถ่ายทอดสดนะฮะช่อง YouTube ชื่อว่าช่องทั่วไทยนิว แหมที่ติดตามเพจนะฮะสามแสนเจ็ดพันกว่าคนนะฮะ แก้ไขสามแสนเจ็ดหมื่นกว่าคนนะฮะที่ติดตามอยู่นะครับทางเพจก็ไปช่วยกันกด subscribe นะฮะกดกระดิ่งติดตามทางช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวด้วยนะฮะ เราก็นำเสนอฟรีนะครับต้องบอกว่าทั่วไทยนิวเราเนี่ยสโลแกนหน้าใหญ่ดูฟรีไม่มีโฆษณานะฮะแล้วก็ไม่ได้มีการเปิดสร้างรายได้นะครับเรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีนะครับของศิษย์ตถาคตนะฮะหรือว่าพระ พระสงฆ์พระธุดงค์นะครับที่มีชื่อว่าหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะพระธุดงค์สายป่าวัยเจ็ดสิบสามปี เจ็ดเดือนกว่าแล้วนะฮะอือหือนี่ กว้างใหญ่จริงๆนะครับผมนี่ชอบใจโรงเรียนนี้จริง นะครับที่จอดรถจอดเรือนี่เพียบพร้อมจริงๆนะฮะมีบ่อมีอะไรต่ออะไรให้ด้วยใครจะเอาเรือมาก็มาได้ด้วยนะฮะนี่ แหม ลมลื่นลมเย็นจริงๆ ผมเดินต้องเดินไลฟ์สดห่างๆเพราะว่ามัวแต่ไลฟ์สดถ่ายทอดสดอยู่เดี๋ยวอาจารย์จะบอกเอ๊ะทำไมไม่ยอมมาช่วยฉันฝาดมั่งโหเป็นเรื่องเลย โอ้โหฮะ นี่ เป็นไงฮะ สาธารณูปโภคครบครันนี่ถ้าเป็นคอนโดก็หืมราคานี่หลายสิบล้านนะฮะที่นี่ แม่อยู่ใจกลางเมืองด้วยนะฮะอาคารนี่สะอาดสะอ้านงามตาเอาพี่น้องชาวมหาสารคามนะฮะ ใครที่ ทราบข่าวจากเพจทั่วไทยนิวนะฮะก็ช่วยไปประชาสัมพันธ์บอกต่อกันหน่อยเห็นว่ามีสื่อโซเชียลนะครับแล้วก็มี หลายๆเพจหลายๆกลุ่มเนี่ยนำข้อมูล นะครับอันเป็นเท็จไปลงว่าจะไปพักวัดนู้นจะไปลือกันว่าจะไปพักโรงเรียนนี้นะฮะ ทีมผมเนี่ยเป็นทีมที่มาติดต่อนะครับสถานที่ผมยังไม่รู้เลยนะฮะแหมพวกท่านเอาไปลือกันแล้วเอาไปลงข้อมูลกันผิดๆแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยแตกตื่นนะฮะอย่าไปหาทำนะฮะไม่รู้ก็มาถามทั่วไทยนิวเอาข้อมูลจากทั่วไทยนิวไปได้เลย ไม่เคยหวงเลยนะฮะขนาดคลิปวิดีโอยังให้ดูดไปลง YouTube ได้เลยนะครับเรา เราไม่ไม่ไม่ขายนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะไม่ขายแล้วก็ เราไม่ จะบอกว่าอะไรอะ เราไม่รับเงินแล้วกันเออเอามีหลายคนก็เอาตังค์มาให้ผมนะสองหมื่นสามหมื่นมีให้ ผมไม่รับนะฮะไม่ได้เลยฮะตามหลวงตาบุญชื่นนี่ถามว่าอยากได้เงินไหมอยากได้แต่เรานำเสนอต้องนำเสนอฟรีนะฮะเพื่อเป็นการเผยแผ่ศาสนานะครับ เราไม่ได้มาเดินไลฟ์สดนะครับหรือว่ามาลงข้อมูลเพื่อที่จะ หาเงินนะครับ แหมต้องบอกกันก่อนนะฮะหลายคนจะหาว่าผมหยิ่งไม่หยิ่งนะฮะแต่เรามีจุดยืนนะครับเราไม่สามารถที่จะรับเงินท่านได้นะครับต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะแต่ว่าช่องทางอื่นจะไปสร้างรายได้ไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับทั่วไทยนิวเราไม่ว่ากันนะฮะ โอ้โหดิ มาเอ้ามากันแล้วนะฮะไม่ไม่รู้ว่าเป็นอาจารย์หรือเป็นนักเรียนฮะเดินเข้ามาทางประตู นะครับของอีกมุมหนึ่งของโรงเรียนนะฮะ ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะฮะที่กำลังเก็บกวาดเช็ดถูกันอยู่นะฮะ โอ้โห นะฮะนี่ ขี้นกก็เยอะนะฮะเพราะว่าปิดเรียนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เป็นอาจารย์หรือเป็นอะไรฮะเนี่ย โอ้นักโอ้โหนี่ฮะสุดยอดเลย ครับสวัสดีครับสวัสดีช่วยกันนะฮะในแบ่งบุญกันไปนะฮะ แม่สามพันนี่สบายนะฮะอาคารหลังนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับอาคารด้านข้างแล้วก็ลานนะฮะเป็นลานกีฬาด้านข้างนี่สบายนะฮะ นั่งกันได้อย่างดี เครื่องเสียงของที่นี่มีไหมครับเนี่ยใช้ได้ไหมครับลำโพง ใช้ได้เสียงดีไหมฮะเสียง โอ้แล้ว คือระบบแสงสีเสียงครบเลยแล้วมีไฟไหมฮะไฟมีไหม ก็มีหมดเลย โอ้จอทีวีก็มี อ๋อเจ้าหน้าที่แสงสีเสียงก็มีด้วยโอ้โห นั่งมุมไหนก็ได้ยินเลยดีกว่าใช่ไหมอาจารย์ อ๋อเอาเดี๋ยวรอชมหน่อยว่าระบบเสียงที่นี่จะดีขนาดไหนนะฮะ เหมือนกับคอนเสิร์ตบอดี้สแลมหรือเปล่าเดี๋ยวรอชมกันอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ นะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะภายในโรงเรียนผดุงนารีนะครับตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะฮะอยู่กันกับเพจทั่วไทยนิวนะฮะที่กำลัง เฟซบุ๊กไลฟ์อยู่ในขณะนี้รวมถึงที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ทางช่องของทั่วไทยนิวด้วยนะครับ โอ้โหนี่ ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ เห็นความสมัครสมานสามัคคีนะฮะร่วมมือร่วมใจกันนี่ แหม่ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ นี่ฮะโอ้โหไม้ถูนี่ สบายเลยนะครับนี่แม่วาบมาแล้วนะครับแม่ตอนเด็กๆนึกถึงตอนเด็กๆนะคุณครูนี่ใช้ผมถูฮะอาการเรียนนี่ใช้ไม้ถูอย่างนี้เลยนะฮะ มาแต่ตอนนี้ไม่ได้ถูแล้วนะเพราะไม่ได้เรียนแล้ว นี่ตอนนี้ฮะอาจารย์ฮะมาถูเองนะฮะ จัดเตรียมสถานที่กัน โอ้โห ความสมัครสมานสามัคคีนะครับวันนี้และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับที่ คณะครูอาจารย์ฮะนำโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผดุงนารีนะครับมา เก็บกวาดเช็ดถูเพื่อเตรียมสถานที่นะฮะเดี๋ยววันนี้จะเนรมิตสถานที่แห่งนี้นะฮะเป็นลานธรรมนะครับ จัดงานสวดมนต์ทำวัดเย็นนะฮะโดยหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และก็ครูบาไก่และก็สามเณรพราหมณ์ด้วยนะฮะ ผมคาดว่าวันนี้จะมีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมืองนะฮะของเมืองพุทธนะครับ ที่ มีคนเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ มาร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นนะฮะที่นี่นะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ แหมเป็นบุญจริงๆนะฮะนี่หลายคนบอกเป็นบุญนะครับ อืมนี่เป็นอาจารย์กันหมดเลยหรือเปล่าครับเนี่ย เป็นอาจารย์อ๋อนี่เป็นแม่บ้านนี่เป็นอาจารย์ด้วยก็ช่วยกันนะฮะนี่โอ้โหสุดยอดนะฮะหัวจิตหัวใจ อ่าอาจารย์กวาดเกลี้ยงๆนะถูให้สะอาดสะอาดเพราะผมใส่กางเกงขาวเดี๋ยวจะเปิด <laughs> แซวเล่นนะครับ เปิดไม่เป็นไรกับพื้นหญ้าผมก็นั่ง อ่านี่ฮะ เดี๋ยวผมต้องชิ่งหนีออกจากจุดนี้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าผมไลฟ์สดอยู่แล้วไม่ช่วยเขายกเขาจะเตะผมแน่เลยนะฮะ ผมจะต้องหนีก่อนแล้วนะฮะอยู่ไม่ได้แล้ว โอ้โหนี่ฮะท่านผู้อำนวยการนี่ยืน มามาเรียกว่าอะไรดีเขาเรียกว่ามาบงการเอ้ยไม่ใช่สินะใช้คำว่าบงการไม่ได้ขอประทานอภัยด้วยมากวาดแล้วนะฮะเมื่อกี้ท่านกวาดอยู่ท่านเพิ่งหยุดกวาดเพราะว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการถู นี่มาสักครู่นี้ผมทราบว่าที่นี่ระบบแสงสีเสียงนี่อลังการงานสร้างมากๆนะฮะ แหมมาแล้วนะฮะนี่ทีมงานนะฮะ โอ้เวทีนี่ โอ้โหมีไฟ follow ด้วยโอ้โหสุดยอดนะฮะ เวทีนี้เนี่ยเอาตูนบอดี้สแลมมาเล่นยังได้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้เหลือเชื่อจริงๆนะฮะครบครันจริงๆโรงเรียนนี้ น่านี่อยู่ในเมืองสารคามนะฮะ โอ้ลำโพงนะฮะตอนนี้กำลังทดสอบระบบเสียงกันแล้วนะฮะ แม่ดีนะนี่เป็นงานบุญถ้าไม่ใช่งานบุญผมก็ต้องร้องเพลงไก่จ๋าสักเพลงหนึ่งก่อนละเครื่องเสียงดีขนาดนี้ อ่านี่ฮะจัดเตรียมกันแล้วนะครับ ลำโพงก็มีทุกมุมเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ โอ้ อ๋ออยู่มุมไหนก็ได้ยินใช่ไหมครับเนี่ย โอ้สุดยอดแล้วนี่ตู้นี้เอาไปไหนฮะเนี่ย อ๋ออันนี้ไม่ได้ใช้ปะโถเอ้ยเราก็นึกว่ากะว่าบึ้มบั่มเลยวันนี้ปะโถที่ไหนได้ไปเก็บก่อนนะฮะใช้ตัวเล็กเนาะตัวเล็กเอาอยู่ใช่ไหมอาจารย์ สบายอยู่แล้วนะ นักเรียนเกือบสี่พัน โอ้โหสบายเลยถ้างั้นวันนี้ผมก็คาดว่าไม่ต่ำกว่าสามพันแน่นอนนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องประสานอสมมาตรวจวัดคัดกรองนะฮะเอาหมอใหญ่หมอเล็กกันมาพยาบงพยาบาลมาให้หมดเลยนะฮะวันนี้ จะเนรมิตตรงนี้นะครับโรงเรียนผดุงนารีเป็นลานธรรมนะฮะ แหมเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าทำวัดเย็นนะฮะ ที่โรงเรียนนะครับที่พักจำวัดนี่ก็ประมาณ สามพัน คนนะฮะ โอ้โหผมเห็นความสมัครสมานสามัคคีนะฮะร่วมอกร่วมใจกันระหว่างคณะครูอาจารย์ของ โรงเรียนผดุงนารีนี่ชื่นอกชื่นใจจริง นี่มีการมาร์กจุดไว้ด้วยนะฮะนี่ตามพื้นโอ้สบายเลยเดี๋ยวนั่งเว้นระยะห่างคัดกรองกันสบายเลยนะฮะเพราะว่ามีการ แปะสติกเกอร์ไว้นะฮะนี่ แหมสบายเลยนะครับวันนี้จัดแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยแน่นอนนะฮะนี่มีห้อง control ด้วยนะฮะ แหมระบบเสียงนี่ระบบไฟนี่นะฮะสบายเลย อ๋อแต่กองชุดไม่ต้องตั้งนะฮะอาจารย์ <laughs> ไม่ต้องเอากองชุดตั้งนะไม่ได้ใช้ <laughs> แหมมีครบจริงๆที่นี่ ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับเดี๋ยวดูกันฮะไม่รู้ใครโทรมา สวัสดีครับทั่วไทยนิวครับ อ่ายังไม่ถึงเวลาที่จะผ่านไปร้อยเอ็ดครับวันนี้กำลังจะพักที่โรงเรียนผดุงนารีฮะจังหวัดมหาสารคามฮะตัวเมืองครับ ลองดูหน้าเพจกันครับอ่าลองดูหน้าเพจเลยนะครับผมกำลังไลฟ์สดอยู่ครับ ก็ไปดูหน้าเพจก่อนครับจำวัดที่นี่ครับแสดงว่ายังไม่ได้ดูนะครับดูก่อนนะเดี๋ยวไลฟ์สดก่อนนะครับ แหมหลายคนก็โทรมาถามนะฮะว่าจะพักที่ไหนนะฮะจะพัก จะพักจำวัดไหมจะเดินถึงไหนนะฮะไปดูหน้าเพจก่อนโอ้โหลงไปแล้วนะฮะ นี่ไลฟ์สดให้ดูอีกต่างหากพาดหัวไปเลยว่าจะพักจำวัดที่นี่นะฮะ โอ้โห นี่ครับ สวัสดีทุกท่านฮะที่ติดตามชมนะฮะ เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้รอทำวัดเย็นไม่เห็นไลฟ์สดเลยค่ะกว่าจะได้เห็นก็เกือบจะจบแล้วโหเมื่อวานนี้พอดีมีภารกิจ ใหญ่หลวงมากนะครับที่ไม่สามารถที่จะ ไปไลฟ์สดได้นะครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยแต่วันนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องกันนะฮะตั้งแต่หัววันเลยนะครับนี่อะไรข้อความนะฮะมาเดี๋ยวดูก่อนสวัสดีค่ะอนุโมทนา สาธุบุญกับทุกท่านขอบคุณทั่วไทยนิวที่ไลฟ์สดให้ดูได้ชมในการทำงานเบื้องหลังการจัดสถานที่สาธุสาธุสาธุค่ะรอทำวัดเย็นนะคะขอให้ศิษยานุศิษย์ทุกท่านที่ติดตามสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะขอบคุณมากครับโอ้โหนี่ฮะพิมพ์กันมานะฮะในช่อง YouTube นะฮะของทั่วไทยนิวแหมขออนุญาตอ่านกันหน่อย โรงเรียนใหญ่มากครับกว้างขวางสาธุอนุโมทนาบุญโอ้โหพิมพ์มาดุเดือดนะฮะคนนี้ ชวนกันมาขวาดได้บุญเยอะๆนะคะคุณครู นะครับมาสวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะฮะ <laughs> แม่แป๊บเดียวนะฮะเนรมิตกันนะฮะสะอาดเอี่ยมเลยนะครับนี่ อ้าวผมคงต้องหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะต้องไปภารกิจแล้วนะฮะแล้วก็จะจัดเตรียมสถานที่นะครับ ผมมีหน้าที่หลายอย่างพอสมควรแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะจะ ขับรถไปในขบวนของหลวงตาบุญชื่นเพื่อนำน้ำปานะไปถวายท่านนะฮะแล้วก็จะประสานกับทาง เจ้าหน้าที่นะครับมาตรวจวัดคัดกรองนะครับในบริเวณแห่งนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีทุกท่านครับ